สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำแนวข้อสอบค่ะในหัวข้อเรื่องความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์นะคะสำหรับการสอบพนักงานพัฒนาธุรกิจระดับ 4 ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ บิดาแห่งวิชาเศรษฐศาสตร์คือใครกไก่ อริสโตเติล ขอไข่ อดัมสมิธ คอควาย มาโคโปโล งองู จอห์นล็อก เฉลย บิดาแห่งวิชาเศรษฐศาสตร์ คือ อดัม สมิธ คำถามข้อที่ 2 ข้อใดไม่ใช่ทุนตามความหมายของทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์กไก่ เครื่องจักร ขอไข่ โรงงาน คอควาย เงินตรา งองู อุปกรณ์การผลิต ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจกับคำว่าทุนค่ะ ซึ่งทุนตามความหมายของทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ก็คือ สิ่งที่นำไปใช้การผลิตสินค้าและบริการ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน ก็คือมีเงินทุนและสินค้าประเภททุนค่ะสำหรับข้อนี้นะคะ ข้อใดที่ไม่ใช่ทุนตามความหมายของทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ก็คือเงินตราค่ะ ซึ่งเครื่องจักร โรงงาน อุปกรณ์การผลิตนะคะ ก็เป็นทุนตามความหมายค่ะ คำถามข้อที่ 3 ผู้ที่รวบรวมปัจจัยการผลิตคือใครกไก่ ผู้ผลิต ขอไข่ ผู้ประกอบการ คอควาย ผู้บริโภค งองู ผู้ใช้แรงงาน เฉลย ผู้ที่รวบรวมปัจจัยการผลิตคือผู้ประกอบการนะคะ ซึ่งผู้ประกอบการนี้ก็เป็นผู้รวบรวมปัจจัยการผลิตต่างๆ เพื่อทำการผลิต ขึ้นเป็นสินค้าหรือบริการและเป็นผู้ตัดสินใจเกี่ยวกับปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจว่าจะผลิตอะไร ผลิตอย่างไร ผลิตเพื่อใครค่ะ คำถามข้อที่ 4 ข้อใดแสดงถึงความหมายของอุปสงค์ได้ดีที่สุดกไก่ แก้วตา ต้องการซื้อโทรศัพท์มือถือแต่มีเงินไม่พอ ขอไข่ ก้าน ทำแจกันที่โชว์อยู่ที่ร้านตกแตก แต่ จึงต้องจ่ายเงินค่าเสียหาย คอควาย ก้อน มีเงินเพียงพอที่จะซื้อนาฬิกา แต่ยังไม่ซื้อ งองู กล้วย นำเงินไปซื้อ MacBook Air ที่อยากได้มานานแล้ว เฉลย งองู คำถามข้อที่ 5 ตามกฎอุปสงค์ อุปทาน ถ้าราคาของมะม่วงชั้นดีในปีนี้ลดลง จากเดิมราคากิโลละ 50 บาท เหลือเพียงกิโลกรัมละ 30 บาท จะเกิดผลอย่างไร กไก่ อุปสงค์สูงขึ้น อุปทานลดลง ขอไข่ อุปสงค์ลดลง อุปทานสูงขึ้น คอควาย อุปสงค์และอุปทานลดลง งองู อุปสงค์และอุปทานสูงขึ้น เฉลย กไก่ ข้อที่ 6 เพราะเหตุใดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ดอกมะลิจึงมีราคาแพงกว่าปกติ กไก่ ชาวสวนลดการปลูกดอกมะลิ ขอไข่ ดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่หายาก คอควาย ความต้องการดอกมะลิสูง งองู ดอกมะลิมีความเจริญเติบโตได้ดีในช่วงฤดูร้อน เฉลย คอควาย คำถามข้อที่ 7 ผลตอบแทนจากปัจจัยการผลิตในส่วนของทุนคืออะไร กไก่ กำไร ขอไข่ ดอกเบี้ย คอควาย รายได้ งองู ส่วนต่าง เฉลย ขอไข่ ดอกเบี้ย ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัจจัยการผลิตค่ะ ประกอบไปด้วย 4 ปัจจัยด้วยกัน ปัจจัยแรก ที่ดิน ทุน แรงงาน ผู้ประกอบการ ซึ่งที่ดินนี้นะคะ ก็หมายถึงทรัพยากรธรรมชาติในบริเวณนั้นทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดิน น้ำ ป่าไม้ น้ำมัน รวมถึงน่านฟ้าค่ะ ส่วนทุนนั้นก็เป็นเครื่องมือเครื่องจักรสิ่งก่อสร้างต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ รวมถึงวัตถุดิบที่จะนำมาผลิตและแปรรูปเป็นสินค้าไม่รวมเงินนะคะ ส่วนแรงงานนั้นก็หมายถึงแรงกาย สติปัญญาของมนุษย์ที่ทำงานซึ่งก่อให้เกิดสินค้าและบริการ ส่วนผู้ประกอบการนั้นนะคะ ก็เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในการผลิต คือเป็นผู้ที่รวมที่ดิน ทุน แรงงาน มาทำให้เกิดการผลิตสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคค่ะ ส่วนผลตอบแทนนั้น ที่ดินผลตอบแทนเป็นค่าเช่า ทุนผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ย แรงงานผลตอบแทนเป็นค่าจ้าง ผู้ประกอบการผลตอบแทนเป็นกำไร